ค่ะร้านวิกผมนะคะร้านนิดาวิกช็อปนะคะวันนี้ก็จะมาสาธิตนะคะการ การใส่หางม้า แบบมัดนะคะตัวนี้เขาเรียกแบบมัดรุ่นใหม่ด้านในเป็นแบบนี้นะคะตัวนี้คือผลิตออกมาเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะสวยมากนะคะคุณลูกค้าอันนี้เป็นแบบตรงนะคะชื่อรุ่นรหัสนะคะ สองหนึ่งห้า บี นะคะตัวนี้ลูกค้าจะเห็นว่าตรงนี้เขาจะงานเย็บทำให้เวลาเรามัดตรงนี้มันจะพองมันจะไม่ฟีบจะดูสวยงามนะคะแล้วก็ด้านในจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะก็จะมีกิ๊บเสียบ ตัวนี้นะคะกิ๊บเสียบนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นยางยืดนะคะเวลาเรามัดเสร็จเราก็ลูดให้มันแน่นกับผมที่เรามัดได้เลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยวิธีการใส่ง่ายๆไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเรามัดผมได้เลยนะคะ ผมลูกค้าจะน้อยหรือจะเยอะก็สามารถใส่ได้นะคะเป็นหางม้า แบบมัดรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ มัดสูงมัดต่ำได้ตามใจชอบนะคะ เราก็มัดขึ้นแบบนี้ได้เลย วิธีการมัดมัดผมให้แน่นๆนะคะ เราจะมัดแบบประมาณนี้เนาะถ้าสมมุติ เก็บผม ตรงนี้นะคะผมจริงเราเก็บประมาณนี้นะคะเราก็ใช้กิ๊บดำแป๊บนึงนะคะ เก็บผมจริงเราสำหรับคุณลูกค้าที่มีผมน้อยกว่านี้ก็อาจจะเก็บง่ายถ้าสมมติอันนี้เป็นนางแบบที่มีผมเยอะเนาะเราก็จะพันพันเก็บแบบนี้ได้เลยทำผมข้างในเราให้ฟีบที่สุดนะคะให้เล็กให้ฟีบที่สุด ประมาณนี้นะคะ ปึ๊บ อ่ะขั้นตอนก่อนใส่หางม้าแบบมัดรุ่นใหม่นะคะทำผมอันดับแรกผมจริงทำแบบนี้เนาะ ทีนี้ตัวนี้มันขยายออกมาให้ใหญ่ที่สุดนะคะแล้วก็ใช้กิ๊บตัวนี้นะคะกิ๊บตัวนี้ เสียบเอาผมตัวนี้นะคะ ครอบเข้าไปนะคะแล้วก็ใช้กิ๊บ เสียบเข้ามากับหนังยางที่เรามัดนะคะ ก็ลูดสาย ลูดสายตัวนี้ให้แน่นที่สุด คือดึงดึงมาให้แน่นที่สุดลูกค้าไม่ต้องกังวลว่ามันจะแน่นไหมแน่นแน่นอนเพราะว่าตัวนี้มันเป็นสายรัดรอบตัวตัวผมจริงเรานะคะไม่มีหลุดนะคะดึงให้แน่นที่สุดนะคะ เห็นไหมคือแน่นนะคะคุณลูกค้า ตัวนี้ พอแน่นสุดแล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะพันเก็บเก็บเชือกนะคะพันรอบ แล้วก็ใช้กิ๊บดำรุ่นใหม่ล่าสุดหางม้ารุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้ผลิตออกมาเพื่อที่จะให้ลูกค้าใส่ง่ายใส่ง่ายวิธีการใส่ง่ายแล้วก็จะไม่หนักไม่รั้งนะคะแล้วก็จะดูพองมีวอลลุ่มสวยจะแบบสำหรับคุณลูกค้าที่ผมน้อยเวลาใส่หางม้าหางม้าผูกอาจจะไม่อยู่หรือว่าอาจจะหลุดง่ายหรือว่าอาจจะฟีบไม่สวยตัวนี้ก็จะทำให้ตัวนี้เป็นวอลลุ่มสวยสวยงามนะคะ ดู นี่ค่ะ อ่ารุ่นแรกนะคะก็จะประมาณนี้
แล้วจำลูก
อาจารย์ลองยืนสิ นี่นะคะ ลูกค้าจะเห็นว่ามันพองสวยมาก ไม่หนักไม่รั้งนะคะไม่หนักไม่รั้ง
ทำด้านข้างนิดนึง จำยังข้างนิดนึงเออ
นี่นะคะดูสวยงามมากๆดูผมเยอะ ไปเลยนะคะเห็นชัดปะ
อืม
นี่นะคะเนี่ยลูกค้าจะเห็นว่า นี่นะคะ คือสวยมาก นี่วิธีการใส่ นางแบบหนักไหมคะบอกความจริงลูกค้าเลยหนักรู้สึกหนักไหมไม่หนักใช่ไหมค่ะ
ไม่ค่ะ มันงามอยู่เนาะ
อันนี้ไม่ได้อันนี้ถามความรู้สึกจริงนะคะ <laughs> ไม่หนักนะคะโอเค อ่ะลูกค้าจ๋ารุ่นนี้นะคะเป็นหางม้าแบบมัดรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะมีสีสีพร้อมส่งมีดำธรรมชาติน้ำตาลเข้มน้ำตาลแดงน้ำตาลทองนะคะราคาจัดโปรโมชั่นนะคะจัดโปรโมชั่นอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีจัดส่งฟรีนะคะจะส่งฟรีขนส่งแฟลตนะคะ หนึ่งถึงสาม วันอันนี้คือสีน้ำตาลแดงหรือสีโค้กนะคะที่ให้ลูกค้าดูไหมเป็นไหมด้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมเป็นไหมด้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทนความร้อนห้ามเกินหนึ่งร้อยแปดสิบองศาโอเคนางแบบนั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวจะใส่อีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นรหัสสองเอ่อ สองหนึ่งหก บี เป็นลอนตัวนี้รหัส สองหนึ่งห้า บี เป็นเป็นผมตรงนะคะเป็นแบบแบบมัดรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะแบบมัดรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ รหัส สองหนึ่งห้า บี นะคะเป็นแบบตรงเนาะความยาวหกสิบเซนติเมตรก็ประมาณเอวเลยนะคะ อ่ะ วิธีการแกะนะคะก็แกะได้เลยวิธีการใส่วิธีการถอดง่ายมากค่ะคุณลูกค้าสามารถใส่เองได้ในชีวิตประจำวันนะคะตัวนี้นะคะมันจะเป็นมีปุ่มเนาะเรากดปุ่มแล้วก็ลูดออกมาเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็ขยายออกมาง่ายมากนะคะ รุ่นถัดไปนะคะชื่อรุ่นรหัส สองหนึ่ง หก บี สองหนึ่งหก บี เป็นแบบลอนเดี๋ยวมาดูลอนกันเลยดีกว่านะคะ นะคะผมด้านในเราเก็บพันขึ้นแบบนี้เลยอันนี้คือทำให้ลูกค้าดูผมนางแบบจะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะวิธีการเก็บก็เก็บแบบนี้ได้เลยใช้กิ๊บดำช่วยนะคะแต่ถ้าในส่วนของคุณลูกค้าที่มีผมบางผมน้อยสามารถติดง่ายมากๆเก็บแบบนี้แล้วก็ติดใส่ง่ายได้เลยตัวนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่มีผมเยอะก็สามารถใส่ได้อ่ะรุ่นนี้รหัสแบบลอนนะคะชื่อรุ่น สองหนึ่งหก บี นะคะ ลูกค้าจะเห็นว่าลอนคือสวยมากลูกค้าจ๋าลอนเป็นลอนฟาร่าไซส์ระดับกลางนะคะ ฟาร่าลอนใหญ่นะคะ ความยาวตัวนี้อยู่ที่ความยาว ห้าสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ความยาว ห้าสิบห้าเซนติเมตร อันนี้ให้ดูเป็นสีน้ำตาลประกายทองนะคะอ่ะ เราหวีได้เลยลอนก็จะแตก volume สวยดูธรรมชาติมากๆนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ สวยมากๆนะคะคุณลูกค้า โอเค เดี๋ยวมามาใส่กันเลย ด้านในเหมือนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้กิ๊บนะคะ เอาไว้เสียบกับตัว ตัวหนังยาง เราครอบไปเลยนะคะ วิธีการใส่ครอบไปเลย แล้วก็เอาตัวนี้นะคะ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปในผมเรานี่แหละนะคะ แล้วก็ลูดเลยนะคะ ลูดให้มันแน่นกับผมจริงเรา คือคุณลูกค้า ไม่ต้องกลัวหลุด ไม่ต้องกลัวหล่น เพราะว่าเราลูดตัวนี้แน่นมาก ลูดให้แน่นที่สุดเนาะ เห็นไหม คือแน่น <laughs> แต่ว่าถ้ามีคนมากระชากหัวก็อาจจะหลุด อ่ะด้านในให้ดูเห็นไหมคะ มันจะครอบไปเลย คุณลูกค้าเห็นไหม ตัวนี้มันจะครอบกับผมจริงเราไปเลยนะคะ เห็นปะเห็นชัดอยู่ไหมนะ
เห็นนะ
เนี่ยนะคะ มันครอบกับผมจริงเราไปเลยนะคะ
อ่า
ก็คือให้มันแบบผมจริงเรายัดเข้าไปด้านในไอ้ตัว ตัวกระป๋อนะคะ ตัวนี้พอรูดแน่นสุดก็เก็บเชือกนะคะ เก็บเชือก ปึ๊บ แล้วก็ใช้กิ๊บดับ
กิ๊บดำเสียบไป เอากิ๊บดำเสียบไปไหม
นี่ค่ะ ใช้กิ๊บดำเสียบ ซ่อน เห็นไหม ดูสวยมาก ทีนี้ ดูอลังมากคุณลูกค้าดูสวยมาก เป็นหางม้าแบบมัดรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยทำออกมาเพื่อที่จะใส่ง่ายแล้วก็ไม่หนักไม่ล้างนะคะ ไม่หนักไม่ล้างดูสวยอลังการมากๆนะคะ อ่ะนี่นะคะ ลอนเขาจะเป็นลอนระดับแบบลอนกลางๆนะคะลอนฟาร่าอ่ะตัวนี้นะคะเห็นไหมว่าคือสวยมากคุณลูกค้า ความหนานะคะอยู่ที่หนึ่งร้อย ตัวนี้นะคะแบบตรงกับแบบลอนความหนาอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบกรัมนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมหนาแบบพอดีพอดีไม่หนักไม่ล้างนะคะอ่ะอันนี้คือหวีแตกนะคะ คือหวีแตกทีนี้ถ้าลูกค้าจะหวีจับลอนนะคะ แบ่งมาเป็นช่อนะคะ ก็หมุนได้เลยนะคะ เห็นไหมการจับช่อ การจับช่อผมไม่ว่าจะเป็นวิก hairpiece หางม้านะคะ ลูกค้าจับมาเป็นช่อนะคะ ปึ๊บ หมุนได้เลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ จะหวีแตกก็ได้หวีจับลอนก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้คือสวยมาก ไหมนุ่มมากคุณลูกค้า ไหมที่ร้านเราเป็นไหมผลิตจากเส้นไหมไฟเบอร์ชนิดด้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมเกาหลีคือมีความนุ่มลื่นมากๆนะคะ เวลาโดนลมหรืออะไรเงี้ย เวลาเราหวีมันจะหวีค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลยทีเดียวนะคะ เห็นไหมคะ คือสวยมาก อ่ะนางแบบยืนหน่อยค่ะ ยืนหน่อยค่ะ อ่ะตัวนี้นะคะ ห้าสิบห้าเซนเวลามัดก็จะเกือบเอวนะคะ จะเกือบเอวเลยนะคะ สวยมากนะคะ สวยมาก นี่ นี่นะคะ รุ่นนี้มีสีสีพร้อมส่งเหมือนกันนะคะ มีสีสีพร้อมส่งเหมือนกัน มีดำธรรมชาติ น้ำตาลเข้ม น้ำตาลแดง น้ำตาลทองนะคะ คือสวยอลังการมากนะคะ รุ่นนี้หนักไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่หนักเนาะ โอเค นี่นะคะ ไม่ไม่ลูกค้าแน่นนะคะ แน่น <laughs> ไม่ต้องกลัวว่าแบบจะไม่แน่นนะ สวยมากๆเลย ลดราคาเหลือ สองร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีนะคะ ไหมด้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูในคลิปวิดีโออาจจะแบบออกเงาๆนิดนึง แต่ว่าจริงๆเป็นไหมด้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเคนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะก็ สั่งได้นะคะ สั่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรแล้วก็ไลน์แล้วก็เพจให้นะคะนะคะเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หนึ่ง นะคะ แอดไลน์มาที่เบอร์โทรได้เลยนะคะ หรือจะเป็นเพจ เฟสบุค นะคะ นิดาแฮร์พีชวิกผมโต้รุ่งขอนแก่นนะคะ พิมพ์เป็นภาษาไทยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ